สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่นุชแฟนเพจค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีแขกมาเล่นบ้านนะจ๊ะ เอาเอาหนาสดเปิ้นไม่อยากอาย
ยา
เอาเอาเอาอันนี้จะเป็นอาเด้อค่ะ
เอา มาดามนอนนี่บอก
บัวผัวทิ้งไว้
หัวคือกลับบ้าน
ผัวกลับบ้านเพิ่นสิไปเที่ยวต่อ นี่อามาเล่นน้ำจ้า อาอาคนใสเกาะ
หืม
คนใส
คนลาวจ้า
คนลาวสปปลาวนะคะพี่น้องคะเอาบักดันมึงสิไปใส่ดัน
ไปเรียน
ไปเล่นใส่
ไปเป็นบริการ
ฮั่น
ไป ไปเฝ้า
วันนี้มีแขกพ่อเยี่ยมมานะคะ ญาติฝ่ายพ่อนะคะ ฝ่ายปู่ฝ่ายย่า อันนี้จะเป็นอาเหมียวจ้า แต่งหน้าจะไปไหนคะ
หรือหรือว่าอาแมว
ว้าว <laughs> อาแมว อาแมวกับอาเหมียวมาด้วยใช่เปล่าโอ้ย ไปไปไปเที่ยวมวนมวนๆเด้อ เที่ยวเพื่อน้ำเด้อ
โอเค
เนี่ยก็ต้องแต่งหน้ากันพี่น้องค่ะ
โอ้ไปบ้าง ไปไหม
เรียกมาดามมาให้แม่ดิ
อยู่นี่ในห้องป่ะ
นู่นนู่น
มาดามแต่งหน้าอยู่
มาดามแต่งหน้าอยู่นู่น
หมาดำ
มาดามไปดูชุด
ว้าว เออเธอจะไปใส่ใส่แต่แต่งชุดจะไปเที่ยวแม่
หาชุดอยู่
มื่อนี้เจ้าบ้านขอตัวด้วยค่ะ อายุเกินไปเมื่อไหร่ <laughs> นำทีมโดยออยเยิมโอ้ยคือรอแถหันมาแน่โอ้ยเนาะ
นำทีมโดยไอเยม
เออออยเยิมผ้าไปผ้าไก่เป็นไก่เลยนะอาอายุชลบุรีแล้วอยากไปเที่ยวแล้วเลยมายามบ้านวันนี้ หลังจากสิทธิภารกิจบุญย่านะคะ มาดามยังไม่กลับถึงบ้านย่าเลยนะคะ ย่าโทรตามก็ไม่กลับเด้อลูกก็บ่มีคนเอาบัดนี้
ลูกพ่อนั่นแหละแม่กลับตอนไหน
เออ
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ไปธุระก่อน
แม่ไม่กลับค่ะแม่ขอไปดื่มไปดิ้ง
ไม่บอกว่ากำลังกลับแม่กำลังกลับก็บอกแม่กำลังกลับ
วันนี้นอนเรียกหนากันอยู่นี่เด้อพี่น้องค่ะนี่นี่นี่เบิ้งโหลดที่นอนรับแขกเพราะว่าห้องมันเต็มเบิด
เรื่องอะไรทำไม
ห้องเต็มเบิดห้องเต็มเบิด
เบื้องที่นอนหลายกว่าคนนี่
เออที่นอนเพื่อแขกโดยเฉพาะขันมีแขกมาอีกก็เอาโซฟาออกได้พี่น้องเอาโซฟาเลื่อนมาไว้พี่นี่ปะนี่นอนเรียงกันปะนี้
ไม่อยากนอนกับผม
นอนครับ
เออก็รู้ว่าผมต้องนอนทับอยู่แล้ว
ซุ่มใหญ่ซุ่มใหญ่น่ะนะ
ใช่
เจ้าบรายงานตัวติมาดาม
โซ่แน่โซ่เจ้าของแน่
บอบอบอมาใส่เสื้อมากะเลงมันโตมาได้คืออันกำลังถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปบนหน้าว่ากลับเลยโทรศัพท์ก็ยางมาเลยเถอะนะโอ้ย
ถ้าได้ช่วงอยู่ข่อยก็ได้
ท่านในสวงบ่บาแล้วเพิ่นเต้นใส่เดีย
แต่
เอา
ดว่าสั่นโพด
มือกองย่ำ
เอาเอากาแฟมันดำมาจะแก้ว
เอากาแฟดำบ่
เอาไหม
อาบอกว่าเอากาแฟดำบ่อาบอกว่า
กาแฟเราดำไปตีกันเราก็คักมันยังเหลือ
เออ
ดีดเบิดขึ้นจักสิดีจักสิลวง
วันมีการมาแวะส่งข่อยอยู่บ้านเด้อค่ะกาวว่าสัตว์มาเขาสิอยากหอยติดต่อให้หอยตามมานำได้เยอะนี่เพิ่นบอกเพิ่นคือคือได
เออ ไปโหลดแน่นๆที่เที่ยวเนาะไปเที่ยวซุมือ
เออ เอ
0 24อ พี่น้อง
มันจะของดี
มายามเนาะ
ฉันหาตังค์ก่อน
ว่าฉันส่งตัวแทนแล้ว ฉันส่งลูกสาวก็ลูกเคยไปแล้วเธอ
ฉันไม่ไป
ให้ให้อาบ
ฉันมันเป็นคนมาเที่ยวกัน
พูดเด้ปุ้ยแอลอยากไปพูดแม่พูดแม่แต่งหนาอยู่พูดเด้ว่าเถือว่าเถืออะไรอยากไป
ถ้ายังเหมือนมาดามอ่ะหนามาเที่ยว นี่นามาหาเงิน
โอ้ยบักดันเลย
ปกติคนก็เป็นสิละก็อยากไปสิละแต่วันที่สิบแปดต้องไปขอนแก่น
อืม เออเมียน
ต้องเก็บเงิน <laughs> ต้องเซฟเงิน
เอาไอ้เขาไปแม่อันช่องพ่อคุณเดียวเอาช่องพ่อไปไหลช่องเพิ่นวันที่สิบหกคุณมันโดนแบน
เอา อืม
แต่พูดติตาพ่อขึ้นรัวๆเลยแล้วเมื่อคืน
ได้ของขวัญหลายบ่
เนี่ยหลายอยู่เดี๋ยวไว้สิลักถอนเอา
หยุด โอ้ยเนาะอาก็ว่าไปน้ำเขาใส่ชุดนอนแล้ว บอกว่าไปเล่นทะเลสาบมาไปจะไหนทะเลสาบบานเฮา
ทะเลสาบมีแต่งา
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
ทำไมไม่รอไปวันที่สิบห้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะไปประเทศเจ้าอยู่บัดดิก่อนสิขามฟังไว้เที่ยวประเทศเจ้าเลย
เออ อยากลองไปด้วยกันดู
เออ ไปไปบะยังก่อเมืองเฟืองบ่
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
มันเป็นแบบใด
เมืองสุวรรณ
ที่ที่เขาอ่านมีพาบิณฑบาตล่องแพแม่น้องฝน
แค่ อ๋อ
อืม
มันคือประเทศไทยเหรอ
ใช่ใส่บาตรในน้ำแม่เป็นแพแม่
ตื่นเช้า
อย่าไปช่วงนี้อะมันมันมันอันนี้เนาะอ่ะเนาะ
เดี๋ยวไปดูชุดนอนก่อน
ช่วงนี้เด้มันอันนี้เนาะมันเป็นแบบว่ามี
แต่ว่า
ไม่ทำผม
มันบ่แม่นหนาฝนแม่เนาะมันมันมันสิงามเนาะมันเย็นน้ำอืมอยู่ไกลน้ำเขาเขาให้พักอยู่หันเลยแม่นบ่
ไฟเป็นสีม่วงเนี่ยคนเลย
เมียงจองจองห้องห้อง
เออ
อยากไปกับ
เลย
อ๋อ
ป้าป่ะไปเที่ยวชลบุรีไหม
นั่นแหละอยากไปอยากไปอ่ะ
พรุ่งนี้กลับเหรอ
เรียนเชิญไปเที่ยวเพื่อนบ้านเฮาในเด้อค่ะพี่น้องสปปลาวนะคะ
พรุ่งนี้กลับเหรอ
นี่คนสปปลาวของแท้เลยนะคะ
ได้
ทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้สิกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปเที่ยวก่อนเด้อจ้าอาคุณบ๊ายบายแม่นะ